เพื่อนๆครับนี่วันนี้ก็ได้แผลนะครับ ก็จะนี่ครับ น้องข้าวหอมทำแผลให้นะครับ นี่พยาบาลดวงใจของพ่อเบิ้ลบัวแก้วนะครับ นี่ครับอ่ะฝากให้โกโก้ ฝากให้โกโก้ถ่ายให้ป๊าป๊าหน่อย
ครับ
โอเค
ไหนอ่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวน้องข้าวหอมจะทายาให้เนาะถ่ายเห็นข้าวหอมด้วยนะครับ
ครับ
ไหนอ่ะ
ไหนยาอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงยา นี่นะครับชูด้วยให้ดูด้วย
ใช้นิ้วหรือว่า
นู่นบอกครับ
ไหนไหนดูยาหน่อย
ดูยาหน่อยนู้
นี่ ใช้กับทิชชู่มาป้ายกันหน่อย
นะครับ ใช้มือเลยครับ
แล้วก็ เอาเริ่มจากตรงนี้ไปที่ข้างบน
นี่นะครับ นี่ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ นี่ตาตรงนี้ก็ได้
แล้วก็นี่มันจะเป็นสีขาว
นะครับ
ไม่แสบนะ
ก็คือภาพอาจจะ ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพี่โบ๊ทอยู่มืออยู่ไม่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรครับนี่นะครับ ใช้วิธีการป้ายแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่น้องข้าวหอมป้ายให้เนาะ
ตรงไหนอีก
ได้หรือยัง
ตรงนู้น
แล้วก็
ตรงนี้ด้วยนะโอเคน้องข้าวหอมป้ายให้นะครับโบ๊ทออกมาอีกลูกออกมาให้เห็นข้าวหอมทา นั่นแหละครับไม่ต้องไปซูมที่แผลเยอะ โก้ดูที่ด้วยสิครับ ก็ผมก็จะหัดให้ลูกๆถ่ายคลิปนะครับสมาชิกทุกท่านครับหัดให้ลูกๆถ่ายคลิป
โอเค
นะครับ
เริ่มฉีดแล้วค่ะเอาข้างนี้เลยเอาข้างนี้เลย
นะครับนี่ครับจะประมาณนี้นะครับ
โอ้อีกข้างหนึ่งเลือดออกเยอะมากเลย
นี่นะครับนี่ ไม่เป็นไรครับไม่เจ็บครับถึงเจ็บก็ทนได้นะครับนี่ครับ น้องข้าวหอมก็
ทำไมขาสั่นอ่ะ
เอาทำไมขาสั่นนะ
กลัว
ไม่ได้กลัวนะครับ
ก็นั่นดิบอกแล้วว่าเจ็บ
เออทำไมเลือดมันแข็งอะป๊าป๊าหรือว่ามันเป็นเนื้อ
ไม่เป็นไร
เจ็บนิ้วเลยนะแป๊บนึง
เอาไป นะครับนี่คือนางพยาบาลของป๊าป๊านะครับเดี๋ยวน้องก็จะทา นี่ทาแผลให้นะครับ แป๊บหนึ่งครับมาแป๊บหนึ่งนี่นะครับก็
เลือดก็จะเยอะมาก
เป็นแรงใจที่ดี นะครับเป็นแรงใจที่ดีมากๆมีลูกๆสองคน
ไม่ต้องทาเยอะ ทานิดเดียว
มาให้กำลังใจนะครับเพราะว่า วันนี้ไปทำคลิปปลาในกระชังมา เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
เพราะว่าตกสะพาน
ตกสะพานใช่ป๊าป๊าตกสะพานนะครับ
แต่ไม่เอา
ไม่เป็นไรครับถ้าใครอยากจะชมก็มาที่ช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วนะครับ
มันแผล ใหญ่ๆอะมันเราไม่กล้าทา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ครับน้องข้าวหอม
เพราะว่าเราไม่เคยทามาก่อน
กูก็เคยทา
นี่นะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านในช่องน้องข้าวหอมพี่โบ๊ทนะครับถ้าใครอยากจะดูคลิปเต็มก็มาดูช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วได้นะครับ นี่ลูกสาวป๊าป๊าทำได้ทุกอย่าง นะครับ
อันนี้
ทาเลยครับทาเลยป๊าป๊าให้ทาก็ทาเลย
ชุบ
นี่นะครับพยาบาลตัวน้อยโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายหน่อยครับ
ขาสั่นเลย บ๊ายบาย